สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ มาแล้วค่ะนะคะ กับการรอคอยเอ๊ะทำไมอาจารย์อายเมื่อไหร่จะมาสักทีนะรอแล้วรออีกเมื่อไหร่จะมาเนาะมาแล้วมาแล้วนะคะใจเย็นๆนิดนึงนะคะนะหาน้ำเย็น ใส่ปากนิดนึง <laughs> จะได้เย็นๆใจเย็นๆนะคะ อยากจะออกใจจะขาดค่ะ เมื่อวันก่อนจะอัดเสียงไม่มี ก็ไม่รู้จะอัดยังไง เสียงเป็นเป็ดเลยแกบแกบแกบนะคะ ก็ไม่รู้จะอัดยังไงเสียงก็ไม่มี พอจะอัดจะมาอัดอีกติดงานอีกเนาะนะคะ ก็เมื่อวานก็เพิ่งกลับจากสภากาชาดนะคะ ใครที่อยากติดตามผลงานหรืออยากจะดูดวงก็สามารถสมัครเข้ากาชาดเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะเข้าไปดู ดวงให้ออนไลน์ให้นะคะ สามารถติดตามผลงานอาจารย์ต่ายได้ในจากออนไลน์ของสภากาชาดได้เลยนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ตามกฎเกณฑ์ เพราะว่าเนื่องจากมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่รู้จักอาจารย์ต่ายก็ต้องแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ยังคือที่สมาคมเปิดแต่อาจารย์ยังไม่ไป <laughs> เหตุผลนะคะ อาจารย์ไม่รู้ว่า เพราะว่าเวลาอาจารย์น่ะด้วยความที่ว่าเวลาปิดแมสน่ะเวลาสอนจะลำบากมาก เพราะว่าระบบการหายใจอาจารย์มีปัญหาเนาะถ้าปิดแมสแล้วพูดอาจารย์จะไม่สะดวก ดังนั้นก็เลยต้องขออนุญาตให้โควิดมันผ่านไปก่อนนะคะ หรือยังไงแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหรือจะสอนเมื่อไหร่จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์ <coughs> นะคะ เห็นไหมเสียงหาย แล้วก็เป็นผู้ อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณของพวกเรานี่เองนะคะ ก็ท่านใดอยากจะเรียนอยากจะดูดวง หรืออยากจะทำอะไรก็ตามติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ กับเรากับ พวกเราหรืออาจารย์โอ๊กก็ดีนะคะ ซึ่งผลงานอาจารย์โอ๊กก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะ ก็เข้ามาอย่างสละสัดสวยอย่างโดดเด่นทีเดียวเลยแหละนะคะเนาะเราก็มาดูผลงานกัน เอาปฏิทินก่อนละกันเนาะนะคะ เราขอเริ่มที่ 16 พฤศจิกายน เอ๊ะไม่ใช่ 16 สิงหาคมแล้วกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสมาชิกหลายท่านเริ่มอดควรอาจารย์จะไล่ยาวขนาดนั้นทำไมนะคะ ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ว่าเหตุผลที่ต้องไล่ยาวเนี่ย เพราะเราต้องการให้ชมผลงานว่า ผลงานของเราเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อความเชื่อมั่นกับผู้ที่ จะมาดูในปฏิทินปี 65 ต่อไปว่าผลงานของเราโดดเด่นขนาดไหน สามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวคุณได้หรือไม่แบบนี้นะคะ ดังนั้นท่านใดที่ ก็อดทนฟังเอาละกันจบง่ายๆนะคะเอาเรามาดูผลงานงวดของวันที่ 16 สิงหาคมของปี 64 กันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขึ้นสูงๆนะคะเลขเด่นของอาจารย์อาจารย์ให้ 2 3 7 นะคะ เลขที่ออกคือ 2 2 3 ล่างตรงๆค่ะนะคะต่อไปค่ะงวดของวันที่ 1 กันยายนนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ 2 5 3 ให้เด่นที่ 5 นะคะเลขที่ออกคือ 7 5 5 7 บนค่ะนะคะต่อไปค่ะงวดของวันที่ 16 กันยายนอาจารย์ให้เด่นที่เลข 5 เลขที่ออกคือ 35 ค่ะนะคะต่อไปค่ะเลขงวดของวันที่ 16 ตุลาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 นะคะเลขที่ออกคือ8 3 3 3 8 ล่างนะคะ นะคะงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 นะคะเลขที่ออกคือ 7 3 3 7 และ 95 ตรงๆค่ะนะคะงวดต่อไปก็ใครที่มีเล่มนี้ก็รอลุ้นกันเอานะคะเนาะประมาณนี้นะคะว่าอยากชอบแบบไหนดูแบบไหนนะคะซึ่งปฏิทินตอนเนี้ย เล่มนี้หมดแล้วนะคะเพราะว่าพอดีอาจารย์โอ๊คเขา บอกว่ายังมีตอนนี้หมดแล้วจริงๆค่ะนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่า มีถ้ายังอยากจะได้อยู่ก็คงเป็นโปรไฟล์นะคะเป็นโปรไฟล์เนาะนะคะ แต่ปี 65 สามารถสั่งจองกันได้แล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์สั่งมาจำนวนจำกัดเนาะนะคะหมดแล้วก็หมดเลยแล้วกันนะคะปี 65 นะคะ เนาะซึ่งในเล่มนี้จะมูลค่า 2,999 บาทนะคะแถมพี่ปีเสียอีก 1 เส้นค่ะนะคะมูลค่า 1,650 บาทนะคะเป็นของคู่กันนี่คู่ฉันและเธอคู่กันนะโอเคนะคะประมาณนี้ แล้วก็ <coughs> เราก็มาดูผลงานอันโดดเด่นกันนะคะประมาณนี้ งวดของวันที่ เอาทักษะก่อนแล้วกันเนาะเพราะใกล้มือที่สุด <laughs> อาจารย์ก็น่ารักอีกละนะคะทักษะพารวยงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนงวดที่แล้วนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับ 9 นะคะในวันพฤหัสใครเกิดวันพฤหัสคงน่าจะโชคดีเนาะนะคะเลขที่ออกคือ 5995 ร่างค่ะ นะคะและอีกอันนึงนะคะงวดของวันที่ ออมสินเพราะอาจารย์เคยพูดนะคะว่า ทักษะพารวยของเราเนี่ยเข้าทั้ง รัฐบาลออมสินแล้วก็ธกส.นะคะเราก็มาจับสถิติกันว่าในวันนั้นรัฐฮานอยไม่ใช่ขอโทษค่ะออมสินนะคะเข้า68ตรงๆนะคะ68ล่างนะคะของออมสิน สุดติ่งจริงๆนะคะ เนาะจะชมตัวเองก็เดี๋ยวหาว่าเหลิง ว่าไป <laughs> นะคะอ่ะเรามาดูเลขดับล่างกันนะคะงวดที่แล้วออก95ไม่มีนะคะ95ติ้งติ้งติ้งแสดงว่าดับล่างเราเป็นยังไงคะเอาอยู่อีกแล้วนะคะโอเคค่ะนะคะเรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์เมื่องวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ งวดวันที่1พฤศจิกายน <coughs> อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข7อาจารย์พูดอย่างนี้เลยนะคะ7อะไร7 3 3 7นั่นเองค่ะนะคะและอาจารย์เคยพูดอยู่สม่ำเสมอว่า6กับ9ตัวเดียวกันขอแค่ตัวเดียวเราไม่เอาตัวอื่นเยอะเดี๋ยวสับสนขอตัวเดียว นะคะก็จะเป็น6 9 5นั่นเองนะคะ9 5อาจารย์9ยังไงอ่ะ9อย่างนี้ก็ได้อ่ะ <laughs> 9 5นั่นเองค่ะนะก็แสดงความดีใจด้วยกันละกันเนาะสำหรับงวดนี้เลขเด็ดตาทิพย์เป็นอะไรก็ตามไปดูเลยค่ะนะคะส่วน เลขดับบน งวดของวันที่1พฤศจิกายนนะคะ1พฤศจิกายนอาจารย์ให้ เลขที่ออกคือ037ไม่มีนะคะ37ติ้ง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 แสดงว่าดับบนของเราเป็นยังไงคะเอาอยู่ เห็นไหมคะซึ่งตอนเนี้ยต้องบอกเลยว่าทั้งดับบนดับล่างของเราเนี่ยโอ้โหกำลังเป็นที่โจษจันมากมายเลยยังไงเหรืออาจารย์มันเอาอยู่นั่นเองนะคะซึ่งหลายท่านบอกว่า โอ้โหเลขเจ๋งมากๆเลยไม่หลุดเลยสักทีหนึ่งก็นะคะด้วยกำลังใจจากแฟนคลับนี่เองเลยค่ะนะคะก็เลยจะทำให้อาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจในการที่จะผลิตผลงานโดดเด่นเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อแบบนี้ทุกครั้งนะคะเรามาดูเลข3ตัวนะคะหลังจากสมาชิกบางท่านก็ต้องพูดอย่างนี้ทุกครั้งต้องเข้าใจอาจารย์นิดนึงนะเพราะว่าสมาชิกบางคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่และบางคนเพิ่งจะเข้ามาบูชาของก็ไม่เข้าใจนะคะก็ต้องอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดเลยนะคะเพียงแค่คุณดู <coughs> ในเลขเด็ดตาทิพย์นะคะในเลขเด็ดตาทิพย์เนาะอ่ะเดี๋ยวโชว์เลขเด็ดตาทิพย์ก่อนอีกแป๊บนึงนะคะ อ่ะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะอาจารย์บอกเด่นที่เลข7นะคะเด่นที่เลข7 7แล้วยังไงอ่ะ7ก็ไปดูที่ล็อก7นะคะ นี่ดูที่ล็อก7ดูที่เลข7นะคะลากลงมานะคะล็อก1ลากลงมาออก7 3 0แบบนี้ค่ะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะอันนี้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะซึ่งงวดนั้นมันออก037เป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ให้สาแก่ใจเชียวแหละนะคะประมาณนั้นแต่ ล็อก1เนี่ยไม่ใช่สูตร1เนี่ย ค่อนข้างจะดูยากนิดนึงสำหรับมือไม่อาชีพนะคะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์แนะนำให้คุณก็คือไปดูที่ สูตร2ดีกว่าซึ่งสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะหัวกระดาษอาจารย์จะเขียนแล้วนะคะว่าสูตร2คุณดูที่สูตร2เลยสูตร2เนี่ยคุณไปดูที่ล็อก7นะคะเลขที่ออกคือ730ทำไมล่ะเพราะบางครั้งคุณอาจจะพลาดได้นะคะคุณอาจจะพลาดได้เนาะซึ่ง สูตร1เนี่ยมีโอกาสของการที่จะเบิ้ลหามเราไม่นับนะคะเพราะว่าสูตร1เบิ้ลหามเอาไม่อยู่แต่ถ้ามันมีโอกาสของการเบิ้ลเกิดขึ้นต้องไปดูที่สูตร2เลยสูตร2เบิ้ลหามเอาอยู่ไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามหรือจะตองเอาอยู่นะคะเพราะแล้วที่สำคัญเลยนะคะสูตรนี้ไม่ได้เพียงแค่ใช้แต่เฉพาะในงวดนี้หรือปีนี้เท่านั้นไม่ใช่ค่ะสูตรนี้สามารถใช้ได้ตลอดชีพเลยค่ะโอ้โหมันคุ้มแสนจะคุ้มอะไรหนักหนาขนาดนั้นเรามาดูพิสูจน์ศาสตร์กันเนาะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดจริงหรือไม่อันแน่นะคะโอเคค่ะ เนาะก็ขออนุญาตอธิบายแค่นี้นะคะแล้วก็เรามาดู เลขดับบนกัน นะคะกำลังฮือฮาวักวักวักกันอยู่เลยนะคะว่าอะไรมันจะโดดเด่นขนาดนั้นนะคะ ก็มาดูงวดของวันที่16พฤศจิกายนเนาะ16พฤศจิกายนนะคะนะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ไม่ใช่เลขเด่นผู้ผิดค่ะอาจารย์ให้ดับเลขที่ไม่ควรลงทุนเลขที่ไม่ควรจะซื้อนะคะก็คือเลข37 66 12 10 83 00 08 21 45 84 33 01 48 แล้วก็82ค่ะเลขเหล่านี้อย่าเพิ่งไปลงทุนนะคะแต่แหมก็ฉันชอบของฉันสมมุติว่าคุณอยากจะเล่นเลข33มันฉันชอบ33มากเลยอ่ะก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับแต่เป็นแค่เพียงไกด์ไลน์แนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นเองนะคะจะได้ไม่ต้องอย่างเช่นคุณอยากจะซื้อสัก10ใบลอตเตอรี่สัก10ใบอ่ะก็ติดไปนวมสักใบ2ใบชื่นใจตัวเองนะว่างั้นเนาะนะคะพอผลออกมาคุณก็ขยำลงถังขยะอะค่ะ <laughs> แค่นั้นเองไม่มีอะไรเนาะนะคะแต่ไม่อยากให้ไปเปลืองเงินเปลืองทองเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการลดต้นทุนของการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเท่านั้นเองค่ะนะจ๊ะอ่ะ แคปหน้าจอกันเลยเพื่อความเฮฮาปาร์ตี้กันเนาะ1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะเรียบร้อยโอเคขออนุญาตวางเนาะนะคะประมาณนี้ สมาชิกหลายท่านสอบถามอีกว่า คำถามเยอะจังเลยอาจารย์แน่นอนค่ะ การเข้า VIP จะเข้าอย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ กฎกติกาของอาจารย์คือข้อแรกก็คือว่าเพียงแค่คุณบูชาหินจากอาจารย์เพียง1เส้นนะคะ ก็สามารถเข้า VIP ของอาจารย์ต่าย 3 งวดนะคะ และที่สำคัญก็คือตอนนี้จัดโปรแรงนะคะลด 50% นะคะ จากราคาป้ายลงไปอีก 50% อาจารย์ไม่ได้กดลดให้นะคะ เพราะว่าในแต่ละรอบแต่ละรอบอาจารย์น่ะไม่ลดไม่เท่ากันเนาะแต่เหตุผลงวดนี้ลดเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าอะไร ใกล้วันเกิดละนะใกล้ปีใหม่ละให้ของขวัญแฟนคลับดีกว่านะคะ ประมาณนั้นก็จัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าแฟนคลับเราเลย เพราะว่าเที่ยวก่อนบ่นอดควรกันว่าโอ้อาจารย์จัดแค่เดือนเดียวจะหาเงินเก็บไม่ทันอ่ะจัดเนิ่นหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการสมนาคุณกับ แฟนคลับเรานะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดให้อ่ะนี่เลยค่ะ1เส้น นะคะลด 50% 50% เนาะนะคะ ซึ่งในหนึ่ง หมายที่เราทำไมต้องโปรโมตตัวนี้ เพราะว่าหลายท่านเลยนะคะทำการเอาไปสวดมนต์นะคะ ปรากฏเลขขึ้น Amazing โอ้โห อะไรขนาดนั้นเนี่ย ตายแล้วเลขขึ้นแล้วฉัน นี่เนี่ยแล้วก็จะมีสองสามีภรรยาเขาก็คุยกันเขามาเล่าให้อาจารย์ฟังนี่อาจารย์หนูว่าซื้อไหมเศรษฐีของอาจารย์ไปเลขมันขึ้น เนี่ยวันนี้อาจารย์ก็เห็นเลข57อีกละนี่57นี่57นะคะ เนาะเผื่อใครจะโชคดีในวันนี้ตอนเย็น ไม่รู้สินะลองดูเราไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ประมาณนี้นะ <coughs> แล้วก็1เส้นจะได้อะไรมากได้สูตร1ก็คือใบกระดานที่เมื่อกี้อาจารย์โชว์เมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะได้สูตร1ตัวนี้นะคะ สูตร1 1นะคะ แล้วก็จะได้ VP ของอาจารย์ตายอีก3งวดนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วได้ลดอีก 50% นะคะ แต่ถ้าท่านอยากจะได้ VP 3เส้นนะคะ อาจจะเป็นหินถูกหวยนะคะ หรืออาจจะเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์สำหรับท่านที่แบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยมีคนรักคนเมตตาเนาะก็จัดไปสัก1เส้นนะคะ เขาจะได้เอ็นดูเรามากขึ้นเนาะ บางท่านบอกว่าแหมฉันไม่ค่อยถูกหวยเลย เล่นที่ไรไม่เคยถูกอ่ะเอาหินถูกหวยไปเลยนะคะ ประมาณนี้ หรือจะเป็นหยกขาวนะคะ หยกขาว1เส้น หรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งนะคะ หรือจะเป็นพี่ปีเสียบเปลี่ยนสีนะคะ หรือที่ภูมิใจนำเสนอก็คือนี่เลยค่ะ ลด 50% ก็คือลูกประคำนะคะ หินถูกหวยข้างล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับดูดจวบจวบจวบนะคะ ประมาณนี้เป็นหินถูกหวยนะคะ แต่เป็นลูกประคำ108 เม็ดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้ หรือท่านบอกว่าไม่เอาอะฉันไม่ชอบใส่กำไลฉันไม่ชอบใส่นู่นก็เอาอันนี้เลยค่ะ เป็นน้ำเต้าดูดซับนะคะ ดูดเงินดูดทองดูดจวบจวบจวบนะคะ ที่คนจีนเขานิยมมากๆเลยเนาะ1ลูกก็ได้ หรือจะเอาเป็นครบเซตก็ได้แบบนี้ค่ะนะคะ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้นะคะ ที่มาอ๋อสูตร3เส้นนะคะ ก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย 10 งวดนะคะ และได้ลดส่วนลดอีก 50% ลดกระหน่ำ summer sale เชียวแหละ และแถมยังได้สูตร 1 และสูตร 2 ตามไปด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมงเชียวนะคะ ก็ติดต่อที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะ ไม่ว่าคุณจะดูดวงนะคะ ก็จะมีค่าดูดวง 1,000 บาทเนาะนะคะ หรือถ้าท่านอยากจะ บูชาก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปให้ หรือถ้าท่านอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเนาะเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะนะ ก็วันนี้ก็อาจจะพูดเยอะละ โอ้อาจารย์พูดเยอะจัง โอเคค่ะ งั้น bye bye ดีกว่า แต่ bye bye ไปแค่นี้ไม่พอ ทำไงล่ะคะ กดไลค์เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่นชมให้กำลังใจผลงานให้กับอาจารย์ต่ายนะคะ และกดแชร์นะคะ กดแชร์เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้บอกบุญให้คนอื่นเขามีโชคลาภเหมือนกับเรานะคะ เฮ้ย นี่ช่องของอาจารย์ต่ายสุดยอด เข้ามันทุกงวดเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ หรือกดกระดิ่ง2ทีกริ๊ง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 นะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกถึง เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะมาดูได้แล้วดูได้แล้วเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองโทรเข้ามา อาจารย์ขา เลขที่ให้ ออกรายการยังไม่เห็นเลยทำไมอาจารย์ไม่ออกรายการสักทีนึงเนาะบางทีก็ติดธุระปะปังนิดนึงขอความเห็นใจเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกด ติดตามเดี๋ยวมันก็เด้งบอกเองค่ะแค่นี้เองเนาะนะคะวันนี้คงอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้แล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย